ครับในขณะนี้นะครับก็เป็นช่วงกลางดึกผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่วัดเทพศาสตร์ชุมชนบ้านเตาถ่าน อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งเชื่อได้ว่าในขณะนี้หลายท่านคงจะนอนหลับไปแล้ว ผมเองนั้นได้รับการประสานจากพลเมืองดีโทรศัพท์แจ้งเข้ามาว่าให้ผมนั้นช่วยเป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อกลางลงพื้นที่มายังวัดแห่งนี้สืบเนื่องมาจากว่าในช่วงหัวค่ำนั้นได้มีคนพบว่ามีผู้นำผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งผมเองนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นใครนำท่านมาปล่อยไว้ที่วัดแห่งนี้แหละนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาตามหาความจริงในเรื่องนี้ส่วนเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรและผู้เฒ่าที่ถูกนำมาทิ้งไว้ในวัดแห่งนี้เป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้เองผมอยู่ที่บริเวณกลางวัดนะครับซึ่งเป็นร้านค้าขายอาหารตามสั่งในขณะนี้ร้านค้าแห่งนี้ก็ได้ปิดตัวลงแล้วผมก็ได้มา สังเกตการอยู่ระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ได้พบผู้เฒ่าผู้แก่อยู่รายหนึ่ง ได้นอนหลับอยู่ในศาลาแห่งนี้แหละนะครับ ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่รายนี้นั้นเป็นใครหรือเป็นบุคคลเดียวกับที่ชาวบ้านแจ้งมาหรือเปล่านั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไป รับชม และไปตามหาความจริงในเรื่องนี้กัน นี่นะครับตอนนี้ผมเองก็ เดินมาที่บริเวณศาลาแห่งนี้ หากทุกท่านสังเกตที่บริเวณม้านั่งนะครับก็จะมี ผู้ชาย อายุประมาณหกสิบปีเป็นผู้ชายนะครับนอนอยู่ที่บริเวณม้านั่ง นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไม่พูดนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เห็น นี่นะครับที่ทุกท่านได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้เป็นชายชราวัยประมาณหกสิบปีได้นอนหลับอยู่บนเก้าอี้ม้านั่ง ตัวนี้เนี่ยนะครับ ในสภาพที่สุดรันทดอย่างมาก ซึ่งผมเองนั้นจะทำการปลุก คุณตาท่านนี้ให้ตื่นขึ้นเพื่อทำการสอบถามถึงที่มาที่ไปของการที่ได้มาอยู่ในลักษณะเช่นนี้หรืออยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนั้นผมเองจะไม่ทิ้งคุณตาท่านนี้ไปไหนและจะหาทางช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังความสามารถตอนนี้เรามารู้จักกับคุณตาท่านนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่จะต้องปลุกคุณตาท่านขึ้น นะครับ นี่นะครับ ก็คุณตาท่านก็อยู่ในสภาพนี้นะครับ คุณตาจ๋า คุณตา คุณตาครับ คุณตาจ๋า คุณตา คุณตาครับ คุณตา
อืม
ขอขอโทษครับ คุณตา ตาจ๋า ขอขอโทษที่รบกวนเวลานอนนะ ขอโทษนะ
อะไรครับ
ผมผมเป็นทหารเรือครับ
หาเรือที่ไหนครับ
ทหารเรือที่สัตหีบ ผมมาช่วยคุณตา
ครับ
คุณตาไม่ต้องกลัวผมนะ
ผมไม่กลัวครับ
อ่ะขอขอขอผมขออนุญาตนั่งได้ไหมครับ ขออนุญาตนั่งนะ พอดีผมผมชื่อป๊อปนะครับ เป็นทหาร
ชื่อปั๊มนะครับ
ชื่อป๊อปครับ เคยใช่ครับ
ครับ
ผมเป็นทหารเรือ อยู่ที่สัตหีบนี้
ยศอะไรครับ
ยศเรือโทครับ
ร้อยโทเหรอ
เรือโทครับ
ถ้าเรือโทเนี่ย
พอดีพอดีว่ามีพลเมืองดีนะครับ คุณตาโทรศัพท์หาผม แจ้งว่ามีคุณตาน่ะ มีคนแก่ถูกนำมาทิ้งไว้ในวัดแห่งนี้ ผมเองเป็นทหารเรืออยู่ที่นี่ ได้รับแจ้งแล้วก็เดินทางมาตรวจสอบ
ครับ
จึงต้องขออนุญาตบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นยามวิกาลแล้ว แล้วผมก็จะขอสอบถามคุณตาถึงที่มาที่ไปได้ไหมครับ ว่าทำไมคุณตาถึงมาอยู่ที่นี่แบบนี้ได้ไหมครับ คุณตา
ผมกลับบ้านไม่ได้
ครับ
บ้านผมอยู่นี่หนองลีนี่
อยู่หนองลีที่ที่ไหนครับตา
มรดกโลกอ่ะ
ที่พัทยาเหรอครับ
ไม่เนี่ยอยู่หนองลีเนี่ย
ครับ แล้วทำ
นี่นายกรัฐมนตรีลำไยแก้วหลวยจำไว้
ครับคุณคุณคุณตามาทำอะไรที่นี่ครับ คุณตา
ผมกลับบ้านไม่ได้
เพราะอะไรครับบอกได้ไหม
ผมเดินหาเข้าบ้านเข้าไม่ถูกมันเข้าไป มันเป็น
คุณตาหาทางกลับบ้านไม่ถูก
ครับ
คุณตาอยู่ที่หนองลี
ครับ
แต่ว่าคุณตาไปกลับไม่ถูก
ครับ
คุณแล้วคุณตาไปไหนมาครับ ถึงได้กลับบ้านไม่ถูก
ไปบ้าน
ไปบ้านที่ไหนครับ
ดินแดงกรุงเทพ
ไปที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่สัตหีบบอกได้ไหมครับ
ก็ผม รับจ้างเออจ้างแท็กซี่กลับมานี่
อ่าฮะครับ
มันเข้าไม่ถูก
ครับ
ผมจ้างมาสองพัน
ครับ แล้วก็เลยมาส่งคุณตาที่นี่
ก็ส่งที่นี่
แล้ว
มันเข้าไม่ถูก
แล้วตอนนี้คุณตาจะเอาไงต่อครับ
ผมจะรอว่ามันจะพรุ่งนี้มันจะมาว่าผมรอมาสองวันวันนี้แล้ว
คุณตาอยู่ที่วัดสองวันแล้วเหรอครับ
อะไรครับ
อยู่ที่วัดนี้สองวันแล้วเหรอ
สองวันแล้ว
เอาอย่างนี้คุณตาครับ คุณตาอยากให้ผมช่วยเหลืออะไร แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้อาจจะต้องเป็นตอนฟ้าสางแล้ว คุณตาอยากให้ผมช่วยเหลืออะไรครับ คุณตาบอกได้เลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเอาบัตรประจำตัวแสดงให้ดูนะครับ คุณตาจะได้รู้ว่าผมเป็นใคร แล้ว
ผมไม่มีบัตรหลานอายุบัตร
ไม่ไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเองเอาให้คุณตาดูครับ แต่ว่าผมมาช่วยคุณตานะ
ครับ
ผมมาช่วยคุณตา คุณตาอยากให้ผมช่วยเหลืออะไรครับ ถ้าคุณตาอยากให้ผมช่วยได้
ก็ต้อง
คุณตาอยากให้ช่วยเหลืออะไร
อยากให้ผมให้ให้ เรือโทนั่นให้ผมกลับบ้านได้แล้วกัน
กลับบ้านได้ที่หนองลีนะ
ครับ
คุณตาต้องการแค่นั้นนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้คุณตาคือคุณตามานอนที่นี่สองวันแล้ว
สองวันคืนนี้
เพื่อรอแท็กซี่คันนั้นว่าจะกลับมารับคุณตา
แท็กซี่ไม่มาแล้วมันอยู่กรุงเทพนั่นกลับไปแล้ว
แล้วคุณตาทำไมไม่นั่งรถกลับบ้านล่ะครับขอโทษ
ผมไม่มีเงินสักบาทหนึ่ง
แล้วคุณตาทานอะไร
ก็เออทางวัดให้มั่งอะไรมั่ง
ทางวัดให้คุณตาครับแล้วคุณตามีญาติอยู่ที่บ้านกี่คน
นะ ญาติไม่มีมีมีอยู่ที่ต่างจังหวัดคนเดียว ก็สองคน
และที่หนองลีอะครับ
หนองลีมีผมคนเดียวกับเมียผม
แล้วเมียตอนนี้เขาจะไม่ตามหาหรอ
โอ้ยก็ตามหาตั้งนานยังตามไม่เจอ
ทำไมอะครับ
ไม่รู้ ผมอยู่เนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่มี
ตอนนี้คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เจ็ดสิบเก้าและแปดสิบ
แปดสิบ
ปีใหม่เนี่ย
ภรรยาคุณตาชื่ออะไรบอกได้ไหม
ชื่อ น้อยแก้วถลวย
ชื่อน้อยแก้วหลวย
นะครับ
ท่านอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ รู้สึกจะสามสิบกว่า
แล้วคุณตาชื่อชื่อจริงชื่ออะไรบอกได้ไหมครับ
นะ
คุณตาชื่อจริงชื่ออะไรบอกได้ไหมครับ
ก็ชื่อลำไยแก้วถลวยเนี่ย
ลำไยแก้วฉลวยนั่นคือคุณคุณยายเนาะและคุณตาครับ
ครับ ครับ
ตัวคุณตาชื่ออะไรครับชื่อจริง
ก็ตัวลำไยแก้วถลวยเนี่ย
ลุงตาคุณตาเลยนะชื่อลำไยเหรอ
ครับ
นายลำไยแก้วฉลวย
ครับเนี่ยนายกรัฐมนตรีตัวจริงเนี่ย
<laughs> แล้วคุณตาขอโทษนะครับคุณตาพัดออกจากบ้านมากี่วันแล้ว
โอ้ยหลายสามสี่วันแล้วมาเนี่ย
เพราะว่าคุณตาไปที่ ดินแดง
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย
ไม่ได้กลับบ้านเลย
แล้วไปทำอะไรที่ดินแดงครับ
แดงบ้านผมอยู่นั่นมี
แล้วเจอบ้านไหม
บ้านผมมีอยู่นั่นบ้านให้คนเช่าอยู่
อ๋อ แล้วที่นี่เป็นบ้านจริงหรือบ้านเช่าครับ
บ้านจริงครับ
ที่นี่ที่หนองลีก็บ้านจริงเหมือนกัน
ครับ
ก็เอาเป็นว่าคุณตาอยากให้ผมช่วยคุณตากลับบ้าน
ครับ
จำทางกลับบ้านได้ไหม
จำได้แต่เข้าไม่ถูกบ้านเป็นจัดสรร ที่ไอ้ ที่เนี่ยผมปลูกไว้ มีหกไร่
ครับ
เนี่ยที่หนองลีเนี่ย
ครับ
มีสวนสับปะรด
อือฮึ
แล้วก็มี สวนส้มสวนหวาน
ครับ ครับ
แล้วก็เผือกผมซื้อมาจาก ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
ครับ ก็เอางี้นะครับคุณตาผมเข้าใจแล้ว คือคุณตาอยากให้ผมช่วยพาคุณตากลับบ้านให้ได้
ครับ ครับอยากไปได้คืนคืนนี้ยิ่งดี
แต่ว่าคืออย่างนี้คุณตาผมขอเป็นตอนเช้าได้ไหม เพราะว่าตอนนี้มันเป็นยามวิกาล แล้วอีกอย่างหนึ่งการเดินทางกลางคืนมันมืดแล้วมันหาอะไรลำบาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พระเดินบิณฑบาตปุ๊บผมมาหาคุณตามาปลุกคุณตาที่นี่
มามานี่กี่โมงอ่ะ
หกโมงครึ่งครับ
ครับ
ได้ไหม
ได้
แล้วนี้คุณตาต้องนอนที่นี่ เมื่อคืนคุณตาก็นอนตรงนี้เหรอครับ
นอนนอนตรงเนี้ย
แล้วยุงไม่กัดเหรอจ๊ะ
อยู่ไม่ ไม่มี
หรอ
ไม่ผม สวดมนต์ปัดทีเดียวยุงไม่มียุงไม่มีกัดเลยตั้งนิดเดียว
<laughs> ก็คือตอนนี้คุณยายอยากกลับบ้านคิดถึงบ้านไหม
ใช่
คิดถึงบ้านไหมครับ
คิดถึงบ้านอยากอยากจะกลับบ้าน
เงินก็ไม่มีด้วย
เงินไม่มีด้วย
งั้นผมเป็นทหารเรือผมอาสาช่วยนะ
ครับ
คุณตาไม่รังเกียจนะ
ครับไม่ได้เกี่ยว
ผมขอเป็นพรุ่งนี้เช้าหกโมงครึ่งผมมารับมาคุยกับคุณตาแล้วมารับคุณตากลับบ้าน
ครับ
ได้ไหมครับ
ครับ
นะเอออันคุณตาเดี๋ยวผมขออนุญาตลากลับบ้านก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ
ครับ ครับ
โอเคคุณตาเก็บสิ่งของให้ดีคุณตามีตังค์ไหม
ไม่มีไม่มีอ่า
ไม่มีเลยนะโอเคนะเราไม่ได้ผมไม่ได้ไปเอาอะไรของคุณตานะ
ก็ไม่ได้เอาไม่มีพวกคนไม่มีก็ไม่มี
<laughs> โอเคครับตางั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ครับ
โอเคสวัสดีครับตาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เชื่อถามไม่ถาดนั่นไอ้นะ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันรู้เรื่องครับตาสวัสดีครับ นอนปลอดภัย
ถาม ถามไอ้เอ๋คนปัจจุบันพลเอกเอ๋แหละ
ครับ นอนให้ปลอดภัยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับครับไม่เป็นไร
และในตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงฟ้าสางแล้ว ผมเองนั้นก็ได้เดินทางกลับมายังวัดเทพศาสตร์เตาถ่านตามที่ได้รับรับปากกับคุณตาเอาไว้ว่าวันนี้หลังจากฟ้าสางแล้วผมจะหาทางช่วยเหลือคุณตา กลับสู่บ้านของคุณตาให้ได้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ผมเองก็ยังไม่ทราบว่าจะสามารถเจรจากับคุณตาได้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากว่าคุณตานั้นมีอายุมากแล้วท่านก็อาจจะมีอาการหลงลืมบ้าง ซึ่งยากที่จะหา จุดที่ชัดเจนได้นะครับแต่แล้วที่สุดนะครับหากเราไม่สามารถหาข้อสรุปในเรื่องนี้ได้ผมเองก็จะ พาคุณตานะครับไปส่งให้กับบ้านพักคนชรา ในพื้นที่เขตบางละมุงเพื่อให้บ้านพักคนชรานั้นดูแลคุณตาไปก่อนนะครับ นี่นะครับก็ เช้าวันนี้ มีสภาพอากาศที่ หนาวเหน็บ คุณตานั้นก็ได้มานั่ง ห่มผ้าอยู่ในลักษณะเช่นนี้อยู่ในวัดเทพศาสตร์เตาถ่านนะครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพของคุณตา ซึ่ง เป็นที่น่าเวทนาสงสารอย่างมาก ผมเองในฐานะ ทหารเรือและเป็นประชาชนคนหนึ่งจะทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อหาทางช่วยเหลือคุณตาให้ได้นะครับ ครับภาพที่ปรากฏทุกท่านได้เห็นนั้น เป็นสภาพคุณตาที่ได้ถูก นำมาปล่อยไว้ในวัดเทพศาสตร์เตาถ่าน ซึ่งตลอดระยะเวลา สองถึงสาม วันที่ผ่านมา คุณตาก็จะใช้ชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในสภาพเช่นนี้ และในตอนกลางคืนคุณตาก็จะไปอาศัยชายคาของร้านขายอาหารตามสั่งเป็นที่หลับนอน เมื่อร้านอาหารเปิดขึ้นคุณตาก็จะต้องมานั่งอยู่และนอนอยู่ใต้ต้นไม้จนกว่าจะถึงพลบค่ำในช่วงตลอดระยะเวลา สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพที่สลดหดหู่ใจอย่างมาก ไม่ทราบว่าผู้ใดนั้นเป็นญาติของคุณตา หรือ มีผู้สนิทมักคุ้นคุณตา ก็ขอให้ช่วยติดต่อมาหาทางผมได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า นะครับ เพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือนำคุณตากลับสู่บ้าน แต่หากวันนี้ยังไม่สามารถที่จะหาทางที่จะช่วยเหลือคุณตากลับสู่บ้าน เนื่องจากการเจรจานั้นไม่ชัดเจน ผมเองก็จะอาสานำคุณตาส่งให้กับหน่วยงานรัฐเป็นผู้ดูแล เพื่อให้คุณตาได้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ